มาเบิ่งบรรยากาศค่ะทุกคน แล้วก็แดดบด แล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แล้วก็แดดออก คุณทุกคนเห็นไหม ที่ว่าไอ้หม่องก่อฟืนนะคะ หม่องก่อฟืนทำความร้อน ทำไอ้น้ำอุ่นมันก็จะขึ้นแบบนั้นเวลาก่อ จะขึ้นแบบนั้นประมาณ10 กว่านาทีแล้วก็ควันก็จะหายไปอะนะคะ เจิมก็ได้มาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ คนไหนบ่ฮู้ แต่หากว่า FC เก่าเพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกว่าเอาฟืนใส่อยู่ในใต้หม้องหั้นแล้วมันก็สิควันขึ้นไป แล้วมันก็จะทำความร้อนแล้วก็ทำน้ำร้อนได้ค่ะ มาจักหน่อยก่อน ก่อนจะไปขุดมันฝรั่ง เจิมก็ตัดหญ้าแล้วนะคะ มาดูดอกไม้สวยงามด้วยกัน ดอกรักเร่นะคะ นี่ค่ะ มีหลายสีคือเก่านั่นล่ะ ผึ้งก็มาตอมเหมือนเดิม โคตรผึ้ง เห็นไหมครับ ผึ้ง ผึ้งตัวใหญ่ๆ ดอกรักเร่ค่ะ ไม่เจอ สีเหลือง อันนี้ สีอันนี้ดอกใหญ่ดี ผึ้งมาตอมค่ะ มาค่ะทุกคน ยายเจิมจะพาเก็บรสแอปเปิ้ล กินอ่างคือเก่าล่ะ มีแมงอยู่ค่ะ เจิมให้เบิ่งหยังงามงาม ท้องฟ้าซั่นเด้ เครื่องบินแล่นพุ้นแหม เห็นบ่ พุ้นน่ะ สอดเข้าไปพุ้นเนาะ งามดีเนาะค่ะทุกคน เอา กินแอปเปิ้ลก็ให้ทุกคนเบิ่งท้องฟ้านำ เอาไป สวยมากเลยค่ะ พุ้นเมฆหนา กินแล้วก็ถ่ายทุกคนเบิ่งก่อนค่ะ มีแมลงก็กินได้เหมือนเดิม ไม่เป็นไร ผู้หน่วยพุ่นแม่ สูงๆพุ่นนะ แล้วก็หล่นลงมาเด้เนาะทุกคน เอาได้บ่ โอ้ยบ่ได้แล้วทุกคน เป็นหยังดอกอะเอาไว้หั่นละ เดี๋ยวจึงค่อยสิหาอัน แนวมากองเอา ไม้มาเหยียบเอา นี่นะคะผักยายเจิม มีผักสวนครัวได้กินเหมือนเดิมมาล่ะค่ะ ผักสลัดผักชีผักไก่ ใบผักอีตู่ใบนางรัก ผักชีลาว ผักชี ธรรมดา แล้วก็ถั่วลันเตา นะคะมาขุดมันฝรั่งกัน ขุดมันฝรั่งไปต้ม กินกับปลา ทอด มาค่ะลงมือกันเลยขุดมันฝรั่ง แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ค่ะมันฝรั่ง ส่ำนี้ก็พอเลยค่ะเอาไปต้มกินกับปลาทอดค่ะ ไม่ต้องซื้อเลย เรามีอยู่ที่สวนของเราเองเอาไปล้างก่อนเด้อค่ะ นี่ค่ะอาหารวันนี้ ปลาชุบแป้งทอด ผักรวมมิตรต้มแล้วก็มันฝรั่งต้มที่ยายเจิ้มไปขุดมาละค่ะ อาหารที่ยายเจิ้มมากมากเลยนะคะ มันฝรั่งสดๆต้มกับปลาทอดเนี่ยค่ะพาไปกินนำกันเลยค่ะจัดจานก่อน มาเถอะค่ะมากินอาหารกับยายเจิ้มมื้อนี้ ปลาค่ะมันฝรั่ง แล้วก็ผักรวมต้ม สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน มาค่ะทุกคน มากินนะอาหารในแซ่บๆนี่ยายเจิมปลาค่ะ อันนี้ผักชีฝรั่ง เอาไว้ตรงนี้ ชีฝรั่งค่ะทุกคน แรกก็กินปลาเลยค่ะ แซ่บ มันฝรั่งสดๆนะคะ มันฝรั่งเหนียวนุ่มแซ่บแซ่บ อิ่มแล้วค่ะทุกคน อิ่มแล้วก็มาคุยกันจักหน่อย <laughs> สไตล์ยายเจิมเว้าคือเก่าหั่นล่ะ บรรยากาศวันนี้ก็แดด ก็มีแดดมั่งไม่มีแดดมั่งจังซี่ล่ะค่ะทุกคน แต่หากว่าอากาศดีค่ะ ไม่หนาวไม่ร้อนยายเจิมก็ได้ไปเก็บเห็ดให้ทุกคนเบิ่งกันล่ะ เห็ดมันปู เห็ดผึ้งหวานน่ะ เอ้ยบ่แม่นเห็ดผึ้งหวานมีดอกเดียว เห็ดมันปูได้หลายเติบอยู่สิเอาไว้ผัดใส่เนยกินกับสเต็กค่อยแซ่บค่ะ เดี๋ยวคาดว่าเห็ดผึ้งหวานจะต้องออกเร็วๆนี่ล่ะ พาทุกคนไปเก็บเห็ดผึ้งหวานค่ะ เอามาแกงแซ่บๆนี่ค่ะทุกคนอยู่บ้านยายเจิมก็มีแต่ต้นไม้ป่าไม้ล่ะค่ะ เงียบสงบแม่นบ่ค่ะ ไม่มีเพื่อนบ้านเงียบสงบ มีแต่ยายเจิมกับพระเอกสองคน เอาแค่นี้แหละค่ะทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง สบายดี สบายดีกันทุกคนเด้อค่ะ มีความสุขซุมื้อซุมื้อ สุขภาพจิตใจ สุขภาพร่างกายก็ต้องแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye.